ว่าจะบ่ได้ไปขายเครื่อง
เป็นหยังอะ
ไปซักยา
บ่
โดย
สักยาหยังอะนะ
ซักยากันมาครบเด้
เอามาครบเจ้าบ่
โดย
อยู่ไสน่ะ
อยู่นี่เด้
คือครบสูงแท้ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะมาอยู่แถวเพื่อนไอโมพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมามื้อนี้กะแวะมาหาไอโมเพิ่นเนาะเพราะว่าตั้งแต่ไอฝนเพิ่นไปซื้อดินพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยกะ ยังบ่ทันมาเนาะเพราะว่ามีแต่ไปทางดินภูวงพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาทางนี้ โดยมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยแวะมาหาทางไอโมเพิ่นเนาะโดยเดี๋ยวกะสิไปหาเพิ่นเลยพี่น้องมื้อนี้ไปขายเครื่องอยู่บ่หรือว่าจังใดเนาะ โดยพี่น้องผู้ทักไอโมเพิ่น <laughs> อุ้มลูกอุ้มเต้าเลย เอาสบายดีเด้อโมเด้อ
สบายดี
น้องมน <laughs> แต่ฝนเพิ่นไปไสน่ะ
คนไปตลาด
อ๋อ
ซื้อเครื่องมาขายจ้า
อ๋อไอโมอันไอฝนบ่อยู่พี่น้องไอมามื้อนี้ <laughs> นั่งอยู่นี่ก็ได้ติ ว้าย <laughs> นั่งนั่ง อึบ ปู
เฮ้ยดีใจบ่ได้รอใหม่ค่ะ
เอาอันหล่อในไพ่ซื้อไอโม
เช้าคืน
ไอ้กึมซื้อ งามเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs> มื้อนี้มีหยังแหน่ขายมื้อนี้ไอโม
มีแต่มะม่วงว่าไปเอามะม่วงมาขาย
อืม
ก็สิไปตลาดก็มีเงิน60
มีเงิน60,000แล้วเลยบ่ไปบ่ อืม <laughs> น้องมน กินข้าวแล้วบ่ไอโมมื้อเช้านี้กินกับหยังนะ
<coughs> ยังบ่ทันได้กิน
ยังบ่ทันได้กินอยู่ น้องมนก็ใส่แต่แพมเพิร์สพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอันบ่มีส่งให้ใส่อยู่ยังบ่มีจักโตอีหลีบ่ อืมเอาว่าในอันไปดินใหม่อยู่บ่วานนี้
ไปหมดมื้อวานจนฝนตก
อืม โดย
<coughs> ไปแล้วก็พาเพิ่นเจือก พอดีรถมอดก่อนแล้วก็
อืม
เจือกครึ่งตัวบ่แพ้
โดย ไปแล้วก็ฝนวานนี่ฝนตกแฮงๆวานนี่เนาะ อืม
มาเมื่อวานนี้คนพระเขามาอยู่นะ
อืม โดย วานนี้ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะมาแถวนี้ <laughs> อันเฮือนนี่ยังก็ปลิวไปเบิดหลังคาอันนั้นเบิด อืม อืม มากับฝนตกอันวานนี้บ่ได้อันตกห้ำน้องมนต์บ่วานนี้หมอ
เปียกหมดแม่นบ่ลูก
อืม โดย มื้อนี้ไปขายจักโมงมื้อนี้หาก็จักโมงเบิ่งโมงก่อนเด้อ
8 โมง
อ๋อ8 โมงสิไป9 โมงบ่ อืม
เพิ่นไปเอาหมัก อันนั้น
โดย
หมักม่วง ค่ะเพิ่นไปเอาหมักม่วง แล้วไปหลอกขาย
อันเฮ็ดหัวอิหยังแล้วบ่ไอ้โมอยู่ดินใหม่น่ะเฮ็ดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ อืมเอาวานนี่ไปยังสาวไปที่ซื่อนี่บ่
ไป หาอนามัย
อ๋อไปอนามัย อนามัยอิหยังแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็อันแปลนแต่ก็แปลนอยู่เนาะดินน่ะเนาะแปลนอยู่เพราะว่ามันเพิ่นดุดเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นดุดอันนั้นแน่เลย
มื้อนี้วันที่14บ่
แม่น14เฮ้ยบ่แม่นได้15ได้มื้อนี้นะ
แม่นมะ
แม่นๆเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเดือนเบิ่งก่อน วันที่15มีหยัง
ว่าจะบ่ได้ไปขายเครื่องไปซักยา
เป็นหยังอะ บ่
โดย
สักยาหยังอะนะ
ซักยากันมาครบเด้
อ๋อเอามาครบเจ้าบ่
โดย
อยู่ไสน่ะ
นี่เด้
อืมคือครบสูงแท้
จับมือเจ็บ
อืมมาครบอยู่ในคาติ
โดย โทรหาสาวบุญ
ให้อันได้บุญพาไปบ่
โดย
อ๋อเลย เพราะว่ามันอันต้องซักคู่เดือนบ่หรือว่าจั่งใด
3 เข็มวันที่ 19 ก็ไป
อ๋อ 3เข็ม มายังครบเจ้ามาหยุยมายังนี่บ่
หมาธรรมดานี่นะ
อ๋อ
<coughs> เป็นตัวใหญ่
มาอันมาครบถ้าเราบ่ซักยาก็ย้านเป็นว้ออิหยังเนาะมันต้องซักกันว้ออิหยังแหละ อืม เพราะว่ามันอันนั้นแน่ มื้อนี้บ่ได้ไปขายเครื่องแต่ว่ามันบ่มีแนวบูดติโมมีบ่แนวบูดบ่
บ่ได้ไปซื้อ
เออยังบ่ทันไปซื้ออยู่ โอ้ แต่เช้า
อันนี้ก็ข่วง เป็นว่า
ได้ล้อดีแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ล้อมั่นคงเลย อ่ะขี้มูกย่อยแล้วนะ เช็ดขี้มูกก่อน <laughs> ยุงบ่กัดไอ้โมคือเป็นตุ่มแดงเบิด อืม
ไปซักยานี่ก็สิเอาเพิ่นไปนำแหละเอื้อย
มันเจ้าสิเอาไปนำบ่ไปซักยาน่ะ
ว่าเอื้อยไปขายเครื่อง
อืม
แน่ แน่
<laughs> อืม
แน่ แน่
นี่ล้อเอาล้อตัวเก่าน่ะไปใส่ไอ้โมตัวว่าจะอยู่ไปอยู่มาแต่ละเทื่อน่ะ
อยู่เรือนหลัง
อ๋อบ่ได้เอามานำล้อแบบนี้ละคักนอนก็ได้เด้เนาะ ถ้าว่าอันน้อยๆนี่มันจะอันนั้นได้เลยพี่น้องเนาะ เอาไปนำหั้นนะแต่ว่าอันนี้มันใหญ่มีแต่อยู่ย่างเอา
ผับก็ได้
ทรงสิแพงเนาะเบิ่งเนาะราคา5,000
5,000 บาท
บาทพู้นบ่ อืม
โอ้
<laughs> เมื่อคืนนี้ไอ้โมบ่ได้นอนบ่เมื่อคืนนี้ <laughs> นอนอยู่
แซ่บบ่ นอน
อืม
มื้อนี้วันศุกร์เลยเนาะ
แม่นๆมื้อนี้วันศุกร์มื้ออื่นวันเสาร์วันเสาร์อันวันเสาร์นะวันที่16วันศุกร์นะวันที่15 <laughs> ไอ้โมคือถามแต่วันแต่วันที่แท้สิไปไสนี่
บ่มีหยังดอก
คิดว่ามีแนวไป <laughs> ยิ้มไปเปื่อยเลย
อืม
ฝนตกอีหยังว่าเนี่ยบ่ได้มื่นบ่ได้หยังบ่อยู่ดินใหม่นะคือดินอันน่ะแท้
เจือก
หึ
เจือก
ดินรถเจือกบ่หรือคนเจือก
ลูกเจือก
ตาย้านแท้ บ่
กำลังสิออกมาเจือก
อันไปกับลูกนี่บ่ว่านี่กะ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเอาลูกไปก็พาลูกเจือก ใครแต่บ่ได้เป็นหยังบ่ได้เจ็บในไสติ
มือค้ำเมียก่อน
ใครแต่ว่าอันนั้นเนาะ มันเป็นดินใหม่เด้มันก็อันนั้นแหละ โอ้ น้องมนนี่ <laughs> ใครแต่เพิ่นฮู้อยู่ถ้าบ่ต้องเพิ่นก็บ่ให้แหละนี่ อันน้องอันเอ็ดดี้หยังเพิ่นเอาไปโรงเรียนไว้บ่
บ่รู้
บ่ อืม
เมื่อไหร่สิโทรหาสาวบุญ
เราว่าสิพาไปบ่ ไปซักอยู่อันโรงหมอได้น่ะโรงหมอบ่หรือคลินิก
โรงหมอทหาร
อ๋อโรงหมอทหารถูกอยู่เดะถ้าว่าอันเป็นอันนั้นแหละแพงคลินิกน่ะ อืม
เทื่อย้านเราลืม
อืมบ่ ก็ลองโทรนำเบิ่งอีกเฮ้ยโทรถามอีก
เออบ่อนผลิตก็ยังบ่เซาเลย ใส่เลยบ่อนผลิต
อืม
เออเออ
เป็นหยังอีกตีนน่ะ
ผลิตเด้
ที่บ่ดี
อยู่คุมตัวน่ะ
มื้อนี้คือกินข้าวสวยแท้มื้อนี้นะได้หยังกินยามเช้า
บ่มีแนวกินแหละ
ยังบ่มีแนวกินอยู่ <laughs> ยังบ่ทันกินข้าวเช้าซ้ำอันนี้
เราจะไปซื้อก็แพมเพิร์สลูกก็หมดไปซื้อเก็บเงินไปซื้อแพมเพิร์สให้ลูกก่อน
อ๋อสิเอาเมี้ยนซื้อแพมเพิร์สก่อน เพราะว่าใส่แต่ส่งอันนี้บ่ใส่แพมเพิร์ส <laughs> ไปขายเครื่องได้เงินเลยซื้อส่ง ส่งเด็กน้อยหั้นแหละแพงๆในเครื่องเด็กน้อยนะพี่น้องบ่อันเครื่องผู้ใหญ่และถูก อืม
โอ้ย มันมีแต่เสียงโตนะ
<laughs> อันเพิ่นซื้อมาให้วานนี่บ่หรือว่ามื้อใด
มื้อชื่น
อ๋อมื้อซืนนี้ ตั้งแต่มื้อซืนอันบ่แม่นมื้อไปซื้อดินบ่คนละมื้อบ่
ตอนไปซื้อดินเอื้อยชนเด้
อ๋อตอนนั้น เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ได้ไปนำพี่น้องเต็มรถเลย <laughs> เจ้าก็ไปบ่
ขี่รถจักรไป
อ๋อขี่รถจักรไปไกลเติบแล้วเผื่อสิฮอดเนาะ อืมเอามาไผได้ลูกอะนะคืองามแท้
มาในเรือนนี่แหละ
อืมตัวน้อยๆได้ลูกใหญ่ๆเนาะ <laughs> น้องม่อน ปิ่นหน้าพี่ดู เออหูจักแท้นี่เอิ้นชื่อว่าปิ่นมา <laughs> จักความนะพี่น้องเนาะ อันเพิ่นเอิ้นจักฮอดอันนั้นแล้วบ่ ฮอดอันเดือนแล้วบ่บ่แม่นฮอดปีแล้วบ่หรือยัง
ยังหาเดือนนี่ก็ฮอด
อ๋อหาเดือนยังบ่ฮอดปีซ้ำ อุ้ยลุยอยู่เนาะ ผู้หญิงนี่สัตว์ไว อืม นะติบขาวก็บักใหญ่
อันนี้เดือนสี่วันนี้
เดี๋ยวนี้นะเดือน4แล้วสิเข้าเดือน5แล้วเด้
เดือนหน้าก็ฮอดเดือนห้า
ตอนนั้นก็ สงกรานต์แล้วจังไหนนี่ <laughs> อืม
วันที่16เดือนห้า
อืมโดย
ครบกำหนดเพิ่นเกิดบัด
<laughs>
เพิ่นเห็น
มักหยอก
เห็น
ครบกำเนิดอันเดือนเกิดอันนั้นปีเกิดก็ฮอดเดือนแล้วเนาะได้ปีหนึ่งบ่แม่นฮอดเดือนฮอดปีแล้วบัดนี้ อืม มื้อนี้บรรยากาศออกแดดเลยพี่น้องเนาะสงสิบ่ตกอีกแล้วมื้อนี้เบิ่งแหน่พู <laughs> ทางอันนั้นหั่นขุดห้องน้ำซ้ำมื้อใดสิขุดห้องน้ำเพิ่นว่า แดดเลย อืม น้ำมนต์เนาะ มื้อใดอีกกว่านี้ไอ้โมสิได้ไปดินใหม่ในช่วงที่ลายมือบ่จักเนาะ แม่นบ่ เผื่อสิได้ไป
ตั้งแต่มาไปซักยากับพาเอื้อยวิชาไป
อ๋อไปดินใหม่พู้นบ่
เพิ่นสิไปหยอกน้ำบ่
โพนซิมอืม
หอมหอมหอมดู
<laughs> อันนี้ก็คือยังบ่ทันได้ออกจะศพเลยอันนี้นะ
บ่
อืม
ไปนี่ มีอะไรมื้อจะไปหลิ้นอันนั้น ถ้ำเจีย
ลินทำเจียจะไปกับไปนั่นได้นะ
ขี่รถจักรไป
ว่าแท้บ่ อืมเคยไปอยู่บ่ไอ้โมเจ้านะ
บ่
บ่เคย เด้ไปทางอันในเมืองนี่ได้ไกลได้ ไกลเติบ
ไปทางบ้านหนองเดื่อนี่ก็ได้
แม่นทางน้องเดินก็ได้เราก็ขี่ไปโอ้ ไกลเราเคยไปอยู่ขี่รถใหญ่ยังไกล แต่ว่ามันมีอันนั้นเนาะ ไปไหว้ธาตุอิหยังหลายแถวนั้นก็มีป่ามีหยังพาน้องมนต์ไปเบิ่งป่าบ่ <laughs> อืม
ให้ผัวพาไปก็บ่พาไปจักเทื่อแต่อยู่นำกันก็
อืม ตอนอยู่นำกันน่ะให้ผัวพาไปผัวบ่พาไป บ่เอาอันบ้านเพิ่นอยู่ไสซะใกล้กันบ่
บ้านโพนสว่างใต้
อืม อืมแต่ว่าอันอยู่แถวในเมืองพี่น้องเนาะ อืม <laughs> แต่เช้ามานี่น้องมนต์ยังบ่ได้กินข้าวเลยบ่กินแล้วบ่ บ่ <laughs> ว่านี่แม่พาล่ม <laughs> เออ
ลมเพิ่นก็บ่ได้เจ็บดอกเพราะว่า
มันอยู่ทางหน้าเนาะนอกจากว่าสิเอาหน้าลงหั้นแหละอืม เด็กน้อยซ้ำ
อันนี้มันล้มทางข้างเด้
มันเจือกดินมันมื่นเนาะ มันมื่นได้อยู่ดินใหม่เพิ่นน่ะ เพราะว่ามันเป็นดินเพิ่นเกรดใหม่พี่น้องเนาะดินใหม่แหละเป็นดินทรายๆเนี่ย ฝนตกมันเลยมื่น ว่าสิมาหาไอ้ฝนนำเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำ <laughs> พอดีออกไปนอกพู้ อืม อืม อืมบ่ตกบ่ไอ้โมเบิ่งแหน่บ่ตกบ่ลูกจ้ะนะ
อันนั้นอันนี้ก่อน
ไอ้โม อ้าว <laughs> กินนี่เฮาคิดว่าเพิ่นสิตกเด้เพิ่นเอาอันน่ะลงหัวลงไปนั่นน่ะ คือแนมคักแท้แนมไผน่ะ <laughs> อืม
แม่เบิ่งรถเด้อ
เสียงรถก็แว้งมากเลย ยิ้มยิ้มแหละอันนี้ยิ้มเป้ยๆ
เขาเขาเอารถเพิ่นไปเด้
อืม
เพิ่นก็
เพิ่นจื้อเสียงรถเพิ่นเนาะ ขี่ทุกมื้อเพิ่นสิบ่ฮู้ติ <laughs> อืม
ใช้ ใช้ อืม หายเท้า หายเท้าเอารถไป
โดย <laughs> ง่ายใส่ง่ายครัวแล้วบัดนี้ เอ้าเดี๋ยวก็สิกลับก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้มีแต่โมก็โทรหาไอ้บุญและสิไปซักยากะอย่าว่าเราลืม <laughs> สิไปซักยากันหมากัดเพิ่นว่าพี่น้องไอ้เนาะ <coughs> เอ้าสบายดีเด้อโมเด้อ
สบายดี
สบายดีน้องมนต์ สบายดี <laughs> โดยพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องไอ้เนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมาก็พอดีเจอไอ้โมเนาะ ไอ้ฝนเพิ่นน่ะอยากไปไสขี่รถออกไปนอกพุ่นแหละโดยจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี